พระครับ พบกันนะครับเป็นประจำทุกวันนะจันทร์ถึงเสาร์ เวลา 9:30 น.ดูแลอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ จบสิ้นการ ถวายเรียกว่า กินเจ ทำบุญนะครับเกาหวงเจนะครับนะก็ ผ่านไปแล้วนะเรียบร้อย วันนี้ก็มีการออกชอกันนะครับนะออกชอกันนะ ก็ ต้องระวังนะฮะคนถ้ากินเจแล้วออกชอนี่อย่าไปกินของที่มันย่อยยากนะ เดี๋ยวมันจะเกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับนะค่อยๆปรับ นะ ครับวันนี้ก็ การเมืองผมไม่อยากคุยนะ มันมีหมายกำหนดแล้วว่ามันจะต้องไปนะ ตอนนี้มันเขาเรียก มันจะไหวไหมเนี่ย จากที่เราเห็นนะ นายกนะ จะว่าหน่อมแนมก็ไม่ใช่หน่อมแนมนะระดับ ธุรกิจพันล้านนะ หมื่นล้านนะ แล้วผ่านมาเล่นการเมืองกันระดับธรรมดาไหมไม่ธรรมดา ระดับรัฐมนตรีนะหลายกระทรวงผ่านมาแล้วเนี่ย เวลาเป็นผู้นำมันทำไมมัน ไปขึ้นกับระดับโลกแล้วมันโอ้โห ดูแล้วสู้ไอ้ฮุนมาเน็ตไม่ได้นะ เวลาเขายืนอะไรเงี้ย ฮุนมาเน็ตมันมีบารมีก็มีรังสีข่มอะนะ ผมก็บอกกันนี่นะ ถ้าเรามีนายกอย่างนี้เราก็ไม่เคยไหวเหมือนกันนะไม่เคยไหวเหมือนกัน ผมไม่ใช่ไป รังเกียจรังงอนเลยครับเพียงว่า มันเป็นหน้าตาประเทศอ่ะ หน้าตาประเทศนะครับนะ ว่าเวลา ขึ้นเวที สากลโลกนี่จะทันไหม เรารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ อเมริกามันลุกมานะ คุณไม่ได้มองจีนบ้างเลยนะเพราะเราอยู่ใกล้ๆนะ เนี่ย ไอ้แร่ต่างๆมันเป็นเรื่องเป็นตัวประกอบเขาแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆตัวเนี้ย ทุกประเทศอ่ะ แถวยุโรปก็ดีนะ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ดีก็ผลิตอาวุธกันนะจีนไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ตอนนี้ เขาโชว์อาวุธร้ายแรงครับนะว่า เหนือกว่านิวเคลียร์ว่างั้นเถอะ รู้เปล่าว่าตอนนี้รัสเซียเขาโชว์นะ ผมเห็นว่า2 วันก่อนเนี่ยทรัมป์บอกจะคว่ำบาตรอีกแล้ว ทรัมป์จะคว่ำบาตรรัสเซียอีกแล้วนะ ถามว่ารัสเซียเขากลัวมันก็ไม่ได้กลัวเขาถูกคว่ำจนชินชาแล้วนะ เขาไม่สนใจหรอกนะ ตอนนี้เห็นก็ว่าเห็นฝ่ายนาโต้ เยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสก็ มีการโชว์อาวุธนะ ของรัสเซียก็โชว์ของใหม่ครับนะเหนือกว่านะครับโอ้โห อาวุธที่ว่านี่ครับนะฮะ มันเป็นอะไร เป็น เขาเรียกอะไรนะ โอเลชนิกนะฮะโอเลนิกโอเลนิกแหมเรียกลำยากภาษารัสเซีย มีความเร็วสูงครับเร็วกว่าเสียง10 เท่านะฮะ แล้วบรรทุก หัวรบได้ถึง6 หัวนะ มันเป็นโดรนครับมันเป็นโดรนนะครับเป็นโดรนนะฮะ โอ้โหน่ากลัวมากนะฮะ เป็นเรียกว่าเป็นขีปนาวุธรวมพลังนิวเคลียร์เร็วกว่าเสียงนะฮะอันนี้ มีอำนาจอานุภาพการทำลายล้างสูงใช่ไหมเนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้วนะ เรียกว่านาโต้ยุโรปมีหนาวนะมีหนาวนะ ขณะนี้เนี่ยประเทศมหาอำนาจนะฮะทั่วโลกเลย ต่างก็สะสมอาวุธนิวเคลียร์นะฮะ เอาไว้เตรียมรบนะครับถล่มกันแล้วครับนะว่าใครจะเร็วและเหนือกว่ากันนะครับนะก็จะได้เปรียบ อันนี้เหมือนสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะสหรัฐ หย่อนปรมาณู2 ลูกครับ หยุดเลย ไปลงที่ฮิโรชิมา เท่านั้นแหละญี่ปุ่นยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเลย ประตูเลยแล้วก็ตาย200,000 กว่านี่มันจะตายเป็นล้านนะในคราวนี้นะ ฉะนั้นสงครามโลกที่สามเนี่ยมันจะรุนแรงกว่ากี่เท่าก็ไม่รู้นะ เนี่ย ที่ผมเอามาคุยเพราะอะไรครับเพราะว่าผมดูจากดาวไง จากดาวนะ ไอ้สงครามมันก็ จ่อเข้ามาเรื่อย เพราะดาวมันใกล้เข้ามาเรื่อยนะฮะ แล้วดาวฝ่ายทาง ซีก ยุโรปรัสเซียในตะวันออกนี่นะ มันพร้อมแล้วมันพร้อมรับแล้ว ตอนนี้ฝ่ายยุโรปฝ่ายตะวันตกเนี่ย ว่าใครจะลงมือก่อน ใครจะลงมือก่อน คือตอนนี้นะฮะที่สงครามยูเครนไม่จบเนี่ยเพราะอะไรไหม เพราะยูเครนเนี่ยมันเป็นอะไร เป็นหน้าด่านของ พวก นาโต้ ก็มันติดกันเนี่ยมันของรัสเซียมาก่อนติดกันเนี่ยก็เอาไว้ทดลองอ่ะ ลองอาวุธมันเนี่ยกันมาผมก็เก็บข้อมูลมาแล้วก็ ที่สำคัญเราดูดาวอ่ะ ดูดาวย้อนไปเลยครับนะแล้วสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย มันโอเคเลยครับดาวมันเป๊ะเลยอะ แต่เที่ยวนี้หนักนะฮะหนัก เพราะว่า ต่างคนต่างมีอาวุธ ที่ค้นคว้าใหม่ๆเยอะมาก แล้วแบ่งค่ายชัดเจนนะแบ่งค่ายชัดเจน คือสมัยก่อนนี่มันยัง ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ หมายความว่า ไปรวมพวกทีหลังแต่คราวนี้มันรวมพวกกันชัดเจนเลยแบ่งเลย แบ่งค่ายดาวแน่นอนเลยครับ ฝ่ายดาวพฤหัสนะกลุ่มธาตุไฟ กับฝ่ายดาวเนปจูนนะครับนะฮะกลุ่มธาตุน้ำคือทั้งฝ่ายคอมมิวนิสต์อ่ะอันนี้ชัดเจนเลย ซัดกันแน่นอนนะครับนะแล้วก็ ตอนนี้เราก็มาดูเอาลูกโลกมาดูเนี่ยซีกโลกต่างๆนี่นะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เอาโลกมาดูเนี่ยนะ เราก็จะรู้เลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย โอ้โห มันเป็นทะเลซะเยอะนะ ก็ตรงนี้แหละกลุ่มนี้แหละตรงนี้แหละเนี่ยกลุ่มนี้ตรงเนี้ยเนี่ย โอ้เห็นแล้วมันแน่นอนแน่นอนนะ มีกลุ่มรัสเซียกลุ่มจีนก็อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วอินเดียนะ อเมริกาก็อยู่อีกทวีปหนึ่งนะ เนี่ย แล้วแถว บราซิล เนี่ย มันตูมตูมตูมมันหายไปนะ มันจะกลายเป็นทะเลนะนี่เนี่ย แต่นี่ถ้าเราดูแล้วนะ ประเทศไทยจะรอดไหม ก็มีโอกาส ก็ต้องดูแผนที่จังหวัดว่าดาวอะไร จะเสียหายหนักนะ เราต้องไปหลบมุมอยู่นะฮะไปหลบมุมอยู่ ก็ต้องเตรียมการนะครับเพราะว่ารบไม่นานนะ เขาก่อนที่รบเท่าไหร่8 ปีมั้ง6 7 8 ปี นะ กว่าจะสงบแต่คราวนี้ผมมองว่า3 ปีนะ3 ปีสงบครับ <laughs> มันเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเริ่มลงมือเนี่ย70นะ70 71 72ก็ประมาณนั้นแหละ72ก็เรียบร้อยลากไปหน้ากองแล้วครับนะ ที่มันจะเริ่มก็นี่69ครับผมห่วงไง ถึงห่วงไง ตอนนี้เราอย่างว่าล่ะเราก็เป็นคนมาสายมูนะ เราก็จะเอาทางอะไรนะ ไอ้พวกมันรบกันแบบวิทยาศาสตร์ใช่ไหมใช้อาวุธใช้พวกไอ้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เราในฐานะ สายมูไสยศาสตร์ไสยเวทนะ เราก็เลยมองว่าเฮ้ย มันก็ต้องรอดอยู่นะ เราจะรอดด้วยวิธีไหน <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เราจะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะฮะ ให้มันคุ้มครองอ่ะมีพลังรัศมีจากจักรวาลคุมนะตรงนี้แหละครับเพราะว่า ผมคิดผมไปเรื่อยนะ แล้วก็ดูกันนะครับถ้าเราทำเราได้ผลก็จะรู้ว่า หลังสงครามเรายังมีชีวิตอยู่นะ ก็ถือว่า เรามาถูกทางนะ อันนี้ก็เลยคุยให้ฟังไว้ว่าเนี่ย ไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยว่าเอาอาศัยโหราศาสตร์เป็นตัวตั้งนะครับนะ แล้วก็ดูสถานการณ์โลก แล้วว่าเราจะหลีกเลี่ยงจะหนียังไง นะมันไม่มีทางอื่นนะ ก็ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเอาจักรวาลบ้างอะไรต่างๆมาช่วยนะฮะ ก็เลยสร้างไอ้นี่ขึ้นมา ไอ้แซงกีเนี่ย ไอ้แซงกีนี่แหละครับนะหมายความว่า ถึงเราตายเราก็ไม่ห่วงครับนะเราไม่ใช่ตายแล้วเป็นผีเป็นเปรต ลงสงครามไม่ใช่ครับเราไปของเรา เราเลี่ยงได้ครับนะเราเลี่ยงได้ มีที่ ถ้าเราโดนระเบิดตายปั๊บเนี่ยเรามีที่พักอ่ะ นะมีที่พักอ่ะนะ ก็ไปพักในนี่แหละครับนะ ในแซงกีนี่แหละแล้วก็ รอโลกสงบแล้วก็เดินทาง จะไปเกิดใหม่ประเทศไหนก็ดูสิครับเลือกเอานะครับนั้นมันเลือกได้นะ เลือกได้ นี่นะครับแล้วก็ความคิดของคนที่เรียกว่า อาจจะเพ้อเจ้อหน่อยนะแต่ไม่ใช่นะ มันมีเรียก มีศาสตร์รองรับนะ มีความรู้ต่างๆที่เราเก็บสะสมมาเนี่ยมานั่งดูนี่นะ เพราะว่าอาจารย์รุ่นเก่าเขาทำยังไงเราก็มาดูกัน ฉะนั้นต้องบอกว่าเอามาคุยกัน ท่านคงจะมองเห็นภาพใช่ไหมที่ผมคุยนี่นะ ผมไม่ใช่มาคุยแบบเหลวไหลนะ คุยเรื่องจริงคุยเรื่องจริง แล้วก็เราต้องบอกว่าเราก็ไม่มากนะเราก็ลองอ่ะเราลองกันนะ เอากลุ่มที่ว่าอย่างของผมเนี่ยผมมี FC ทั้งหลายเนี่ยนะที่จะดูแลกันได้ ก็เป็นตัวอย่างครับแต่ว่าถ้าตอนจริงๆมันมากันเยอะเราไม่รับนะ เรารับไม่ได้แล้วเตี้ยอุ้มข้อไม่ได้นะครับนะ ก็ ท่านที่สนใจนะครับนะ คือตอนนั้นแหละตรงไหนก็อยู่ไม่ได้ครับต้องไปหาที่หลบภัย แล้วหลบภัยต้องมีอะไรด้วย มีอาหารมีอยู่มียาพร้อมนะฮะที่จะดูแลกันนะครับนะก็เลยบอกให้ฟังไว้นะครับนะ ก็ ผมเสนออะไรมาก็โอเคนะท่านก็เห็นใจก็เข้าใจนะเข้าใจ มีเงินมีทองที่นั้นยังไม่มีความหมายนะมีเงินมีทองมันมีความหมายนะ 0818284964 ครับนะ ท่านโทรมาได้สอบถามมาได้ สงสัยหรือว่าผมโม้หรืออะไรพูดอะไร ผมพร้อมที่จะชี้แจงครับเอาให้ดูเลย เอาอย่างนี้ว่าเอาดวงโลกให้ดูเลยนะเนี่ย วันนี้ก็ FC ทั้งหลายครับ คุณย่าหยานะฮะ ก็ได้ส่งสมาชิกถาวรมานะครับนะ อันนี้จำนวน 3,000 บาท อันนี้ก็ส่งมา 19 ครั้งนะ ก็อย่างที่บอกว่าตัวเลข 150,000นะครับนะส่งมา เราก็จะมีที่พักให้ที่จะหลบนะถ้าเวลาท่านไม่ต้องการที่จะไปปลูกบ้านอยู่นะฮะ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ อันนี้ก็ ผู้ที่ไม่ออกFC ที่ไม่ต้องออกชื่อนะครับนะ ขอจองร่วมทำ พิธีแซงกีพระราหูนะครับ รุ่นที่2ครับเพิ่มอีก4คนนะครับ โอเคโอเค ก็ให้ลูกทั้ง4คนนะครับ ก็ ต้องเอ่ยชื่อไหมเนี่ยไม่เอ่ยชื่อนะฮะ ก็มี4คนคุณณรงค์พล คุณนพวรรณวรเศรษฐ์ คุณมณีรัตน์นะครับนะ ก็สาธุครับยินดีในบุญนะครับ แล้วรุ่นที่2นี่ก็มีอีกกลุ่มนะครับทั้งหมดจะมี8คนนะครับนะจะทำให้เนี่ย มีคุณสมพรศรีสนั่นคุณ สุรภาเดชศรีสนั่น คุณนงรักคงธรรมคุณพศิน ยอดหงนะครับคุณณรงค์พล องค์สรานนท์นะครับคุณนพวรรณ คุณวรเศรษฐ์มณีรัตน์องค์สรานนท์นะครับนะ คือทางผมนะครับกำลังหาฤกษ์ทำพิธีนะฮะ ก็คงจะอยู่ในราวเดือนพฤศจิกานี่นะ อยู่ในราวเดือนพฤศจิกาเขามีฤกษ์อยู่นะฮะ ก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด8คนนะครับ ทำได้ หากมีพระผู้ใดสนใจก็ จะร่วมก็ได้นะครับ พิธีแซงกีพระราหูนะครับ จะเพิ่มได้แค่4คนนะครับนะ เป็น12คนตามกำลังดาวพระราหูครับนะ อันนี้ ก็โทรแจ้งมาได้ที่เบอร์ 081 828 4964 ครับผมเรียกไว้ฝังว่า ของเราไม่ใช่ทำธุรกิจ ไม่ใช่เอาคนเยอะๆเข้ามาบริจาคไม่ใช่ แล้วเงินบริจาคนี่ก็เป็นค่าทำพิธี แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เหลือก็เอาไปโน่น ไปสร้าง ตำหนักนะไปตำหนักเทพราหูนะอันนี้ก็อย่างที่บอกไว้นะครับนะ เนี่ย เราก็ อาศัยว่าทำในสิ่งที่เขาดีแล้วเขาร่ำรวย สุขภาพดี อะไรต่างๆเนี่ยครับมันมีเหตุผลนะ ไอ้ผมบางทีก็ทำไปนี่นะบางครั้งนะ ตอนเริ่มแรกใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ว่ามันจะเกิดผลตามที่ เราต้องการหรือไม่นี่ไม่เห็นผลนะ จากตั้งแต่61ทำมานี่นะฮะ สิ่งที่เราทำนี่นะเราเห็นผลตลอดเลยครับผลดี หมายความว่าท่านที่มา ร่วม โครงการกับผมนะครับนะก็โอเคนะ ตอนนี้เกือบ10 ปีแล้วยังอยู่กันเนี่ยนะ ยังได้ส่งข่าวส่งคราวกันมา ยังอยู่กันนะครับ70-80 ไปแล้วนะ
คุณวาสนา
ครับ
เสียงดังฟังชัดได้ความรู้มากมายขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์
ครับ ผมก็แปลกนะอยู่ๆผมเสียงดีขึ้นมาได้ยังไง <laughs> พลังดีด้วย
คุณธานิ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับก็ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องใหญ่ครับผมถือเป็นหลักกันเลยครับนะ มนุษย์จะอยู่ได้เนี่ยต้องโรคสุขภาพดีแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน แล้วเราก็ลองดูครับ ก่อนที่จะไปแนะนำให้คนอื่นนะครับนะลองดูครับ แจ๋วครับนะ ทีมงานก็แปลกใจครับทำไม กลับมาฟื้นกันเหรอ ก็เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีครับนะ แล้วเราลองกับตัวเองก่อนนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น พวกยาหรือว่าวิธีอะไรต่างๆไม่มียาเขาเรียกอะไร
ไม่มียาค่ะ สมุนไพร
สมุนไพรสมุนไพร มันเป็นไง อธิบายหน่อยสิ คุณ
เขาห้ามพูดเรื่องยา
ไปพูดก็ไม่พูดไงคุณอธิบายเลยที่ว่าคุณ
ไว้วันศุกร์
ไว้วันศุกร์ ทำไมต้องไว้วันศุกร์ผมไม่เข้าใจอ่ะนะ <laughs> คุณมีอะไรคุณอะไรเกี่ยวกับวันศุกร์อ่ะ <laughs> ทีมงานบอกว่าทุกคนก็ทำงานขมักเขม้นนะครับนะ ก็รู้สึกว่าปีใหม่ใช่ไหม เราจะมีอีเวนต์ใช่ไหม จะมีการโชว์ล่ะให้เห็นล่ะนะ ให้เห็นภาพว่าสิ่งที่ทำเป็นยังไง ก็เราเตรียมทำกันแบบนี้เขาเรียกนะ ไอ้ทางโซเชียลหรือทางโซเชียลเนี่ย เป็นภาพหรือเป็นไง
จะรู้ไหม
ถึงไหม
ฮะ
<laughs> จะตรัสรู้ได้ไหมเนี่ย
ที่คุณทำอยู่โชว์ที่เอาผมไปอัดเอิญนู่นนะเนี่ย
ก็ลงโซเชียลธรรมดาไหม
โซเชียลธรรมดา
โปรโมทเพ
ฮะ
จโหราเวท
เหรอ
กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
อ๋อเพจโหราเวท มันมีอะไรที่น่าสนใจไหม
เกี่ยวกับการดูแลตัวเองดวงดาว กับสุขภาพมันเกี่ยวพันกันยังไง
อ๋อ
หมอดูกับสุขภาพโหราเวท โหราเวทละกันอ่ะ
คือต้องการจะเอาโหราเวท เอาโหราศาสตร์นะครับมันแยกไปโหราเวทเพื่อมาดูแลสุขภาพใช่ไหม
ได้
ก็เอาดวงมาดูว่าดวงคุณมีจุดอ่อนตรงไหน ดินน้ำลมไฟอะไรหย่อนอะไรกำเริบอะไรพิการ เราก็จะได้เอาเข้าไปปรับธาตุนะฮะ หมายความว่าลดอะไรที่มันกำเริบนะ แล้วไปเสริมอะไรที่มันหย่อน แล้วก็ไปรักษาอะไรที่มันพิการบำบัดนะ อันนี้มันยอดเยี่ยมเลยนะ เราใช้ทั้งโหราศาสตร์นะครับนะ แล้วก็โหราเวทนะ แล้วก็แพทย์แผนไทยโบราณปัจจุบันผสมผสานกันนะครับนะโอเคนะ โดยใช้อาหาร โดยใช้อาหารเป็นยาเป็นหลักครับนะ กินอาหารนี่แหละครับกินให้ถูกธาตุ บำรุงธาตุนะ ไม่ไปพิฆาตไม่ไปทำลายนะครับนะนี่ทำได้ใช้ได้ใช้ได้นะ ก็ขอบคุณแล้วครับก็คุยกันให้ฟังนี่แหละนะ เราทำอะไรก็เปิดเผยครับบอกให้ฟังแล้วก็ดูกัน สนใจก็สมัครมา สมัครเข้าโครงการมานะครับนะ ตอนนี้เราก็ เริ่มโครงการของศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ ก็ไปได้ 50% นะ ไปได้ 50% แล้ว ถ้าใครมีก็เริ่มมีเงินนะ ก็ทำบ้านไว้ให้25 หลังครับนะ เอาไว้ ให้กับผู้ที่ มีตังค์ แล้วก็ลูกหลานไม่อยาก ดูแลเป็นภาระ ก็ไปซื้อบ้านอยู่ที่ครับ ที่นั่นเราจัดคนดูแลเรียบร้อยครับนะไม่ต้องห่วงนะครับ หลังก็เท่าไหร่นะ ต้องให้ฝ่าย ทุกคนส่ายหัวไม่รู้เรื่องต้องถาม ต้องไปถาม หมอเอ๋นะ แกกำลังออกแบบทำอะไรอยู่นะ ก็โอเคนะเป็นบ้านที่เรียกว่า คนเขาจะขอมาดูนะทางราชการ เขาเรียกว่าบ้านอะไรโคกหนองนาเหรอ ผสมผสานกับไอ้เนี่ย ไอ้โหราเวทนะครับเอาละวันนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับ 0818284964 ครับนะ สนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ วันนี้ก็ขออวยพรทุกท่านนะครับพรใดประเสริฐจงบังเกิดกับ FC ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามรายการนะครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84 ปาง พระพรหม3 ปางจงดลบันดาลให้ ทุกท่านนะครับและคนในครอบครัวของท่าน จงมีอายุมั่นขวัญยืนครับนะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะสุขภาพดีมีความสุข คิดอะไรก็ให้สมหวังสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยนะครับ และขอทุกท่านที่ติดตามรายการโชคดี มีความสุขนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับสวัสดีครับ